อาณาจักรเวทมนต์ที่แสนกว้างใหญ่ มีองค์หญิงผู้สวยงามและใสซื่อองค์หนึ่ง เธอถูกเลี้ยงมาในปราสาทสูงตระหง่าน ได้สิ่งที่ต้องการและมีแต่สิ่งดีๆ ดวงตาของเธอเปล่งประกายราวดวงดาว ใสซื่อ บริสุทธิ์ และไม่เคยสัมผัสความโหดร้ายของโลกภายนอก เธอเชื่อในความรัก เชื่อในความดี และเชื่อว่าทุกสิ่งล้วนมีล้วนมีด้านงดงามเสมอ แม้ว่าจริงๆแล้วโลกใบนี้จะไม่ได้งดงามอย่างที่เธอคิดค่ะ คืนหนึ่ง องค์หญิงผู้งดงามตัดสินใจหลบหนีออกจากปราสาท เพื่อแสวงหาการผจญเพื่อแสวงหาการผจญภัย เธอทุลักทุเลไปทั่ว ช่วยเหลือโดยโจรหนุ่มคนหนึ่ง เขาคือโจรผู้มองโลกในแง่ความจริงและไม่เชื่อในเทพนิยาย เขาเป็นชายผู้ใช้ชีวิตในอยู่ในเงามืด มองเห็นทุกอย่างที่เป็นความจริง ทั้งความโหดร้ายและทารุณของโลก เขาทำไปเพื่อเอาตัวรอดและไม่เคยสนใจสิ่งใด แต่เมื่อองค์หญิงทราบ เอ้ย แต่เมื่อองค์หญิงในคราบหญิงสาวผู้หลงทาง เขามองเห็นรอยยิ้มที่ไร้เดียงสาและอ่อนต่อโลก เขาตัดสินใจเลือกที่จะช่วยและอยู่เคียงข้างเธอ ข้าอยากเห็นโลกที่แท้จริง องค์หญิงกล่าวกับเขาด้วยรอยด้วยรอยยิ้มไร้เดียงสา องค์หญิง โลกใบนี้ไม่ได้สวยงามอย่างที่ท่านคิดไว้ อย่าได้คิดเช่นนั้นเลย โจรตอบด้วยความหวังดี ข้าไม่สนใจโลกใบนี้หรอก มันไม่ได้แย่อย่างที่ท่านคิด อย่าคิดแบบนั้นเลย ถ้ามันแย่จริงๆ ข้าคงไม่ได้พบเจอคนที่ใจดีเยี่ยงเจ้าหรอก เธอโต้แย้งและเมื่อและเมินในคำตอบของเขา องค์หญิงเห็นรอยยิ้ม ความจริงของท่านมักอ่อนต่อโลก ท่านเติบโตมาในโลกที่ได้สิ่งที่ต้องการ ไม่เคยเห็นในความจริง ท่านไม่เหมาะกับโลกความจริงแห่งนี้หรอก งั้น งั้นเจ้าก็สอนข้า ตอนนี้ข้ามีเจ้าที่ต้องสอนข้านะ คำพูดที่มุ่งมั่นและมีพลังทำให้สายตาของโจรอ่อนลง องค์หญิงรอยยิ้มของท่านเปรียบเสมือนแสงสว่าง ที่คอยมอบความหวังมาให้ข้า ภายในโลกที่มืดมนแห่งนี้ไม่มีรอยยิ้มใดสดใสเท่าท่านอีกแล้ว ตกลงข้าจะยอมสอนความรู้ที่แท้จริงให้กับเจ้า องค์หญิง รอยยิ้มของท่านเปรียบเสมือนแสงสว่างที่คอยมอบความหวังมาให้ข้า ภายในโลกที่มืดมิดแห่งนี้ ไม่มีรอยยิ้มใดสดใสเท่ารอยยิ้มท่านอีกแล้ว ตกลงข้าจะยอมสอนให้ท่านรู้จักโลกแห่งความจริง เขาถอนหายใจกับท่าทางร่าเริงของเธอ แม้เขาจะเป็นคนไม่ได้เชื่อในความฝัน แต่เขาก็ยอมให้เธอเดินทางไปด้วยกัน คอยปกป้องและสอนเธอให้รู้จักความจริงของโลก แม้สุดท้ายคำสอนของเขาจะเป็นเพียงแค่ลมที่พัดปลิวลอยผ่านตัวเธอเท่านั้น องค์หญิงผู้ไร้เดียงสาไม่แม้แต่จะฟังและสนใจมันด้วยซ้ำ ในเส้นทางของการเดินทาง องค์หญิงได้พบกับหลายๆสิ่งมากมาย ทั้งเมืองที่สวยงาม ทั้งป่าที่สว่างไสว ทั้งผู้คนที่คอยช่วยเหลือเธอ ไม่มีสิ่งใดเป็นอย่างที่เธอกลัวเลยสักนิด ไม่เหมือนอย่างที่โจรหนุ่มกล่าวเอาไว้ คืนหนึ่ง คืนหนึ่ง โถ เจ้าหลอกข้าให้กลัวเหรอเนี่ย โลกใบนี้มันโหดร้ายตรงไหนกัน มีแต่คนใจดี มีแต่สิ่งสวยๆ ไม่มีตรงไหนที่โหดร้ายอย่างที่ท่านพูดเลยสักนิด อยู่ในปราสาทตั้งหากที่โหดร้าย ต้องเรียนหนังสือ พบกับเหล่าขุนนาง ไม่มีเวลาว่างๆเลย เจ้าต้องเรียนเต้นรำ เจ้าต้องเรียนภาษา แถมเจ้ายังต้องเรียนเวทมนต์ที่โหดร้ายนี้อีก เจ้าหนาไม่เข้าใจเลย องค์หญิงส่ายหัว อย่าง แล้วย่างเนื้อผิงไฟต่อไม่สนใจ แตกต่างจากโจรหนุ่มที่เงียบไม่ตอบอะไรเธอ เพราะเพียงแค่ชายตามองเธออยู่ในเงามืดเท่านั้น พรุ่งนี้ชาวเมืองชวนข้าไปเทศกาลล่ะ เจ้ารีบๆกินและดับไฟจากแคมป์ป่าได้แล้ว ข้าจะนอนพรุ่งนี้ เจอกันนะ หลับฝันดี องค์หญิงพูดก่อนจะหลับไป ทิ้งให้โจรหนุ่มเงียบปากได้แต่นั่งคิด ท่านยังคงไร้เดียงสา ทั้งหมดนั่นไม่ใช่ทุกสิ่งที่ท่านเห็น แล้วสักวันท่านจะเข้าใจ โจรหนุ่มทิ้งท้ายก่อนจะดับกองไฟเพื่อเข้านอน วันเวลายังคงผ่านไปอย่างสงบสุขจนถึงหลายวัน วันหนึ่งมังกรผู้มีเสน่ห์อันแสนลึกลับ ก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าองค์หญิง เขาบาดเจ็บและกำลังขอร้องชีวิตให้เธอช่วยเหลือ เขาไม่ได้มีเกล็ดหยาบกระด้างเหมือนที่เธอเคยได้ยินจากนิทาน แต่กลับเป็นแต่กลับดัดแปลงเป็นชายหนุ่มรูปงาม ดวงตาคมดุจเปลวไฟ ที่ดูอ่อนโยนและเอาใจใส่ พูดจาราวกับเขาเกิดมาเพื่อเธอ เจ้าแตกต่างจากมนุษย์คนอื่น เจ้าเป็นแสงสว่างที่ข้าตามหา มังกรหนุ่มกระซิบด้วยน้ำเสียงที่บาดเจ็บ ได้โปรดช่วยเหลือข้าด้วย องค์หญิงผู้อ่อนต่อโลกตัดสินใจช่วยมังกรหนุ่มตัวนั้น แต่ไม่แม้ ไม่แม้แต่จะฟังคำตัดสินใจของโจรหนุ่มผู้หวังดีแม้แต่น้อย องค์หญิง ไม่ เจ้าอย่ามองโลกในแง่ร้ายมากมากนักสิ เจ้าอะ เขาอาจจะเป็นคนที่ดีไม่เหมือนกับคนอื่นเขาก็ได้ แล้วเจ้าอะอยากตัดสินใจคนอื่นภายที่ภายนอกได้หรือเปล่า ข้ามองไปลึกๆ ไม่ เจ้าอย่ามองโลกในแง่ร้ายมากนักสิ บางทีเขาก็อาจจะเป็นคนที่ดี ไม่เหมือนกับคนที่อื่นเขาเล่าเลยก็ได้ เจ้าอย่าตัดสินใจคนที่ภายนอกจะได้ไหม มองเข้าไปในลึกๆของเขาสิ เธอตักเตือนและสั่งสอนเขาตามที่ตัวเองคิด เอาล่ะ นี่จะดึกแล้วไปนอนกันเถอะ ข้าจะรักษาเขาเอง อย่าลืมที่ข้าพูดไปนะ เธอไล่ให้เขานอน แต่ก่อนโจรหนุ่มจะทิ้ง แต่โจรหนุ่มจะทิ้ง เขาทิ้งท้ายให้เธอ จริงอย่างที่ท่านองค์หญิงพูด ไม่ควรตัดสินใจคนที่ภายนอก ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง แต่เรา แต่การที่เราเชื่อถือคนที่เพิ่งเจอกันเพียงครั้งแรก ก็ไม่ใช่หนทางที่ถูกเสมอไปเช่นกัน ที่เจ้าจะพูดว่าโลกใบนี้ไม่ได้สดใสดีเสมอใช่ไหมล่ะ แต่ข้ารู้นะ เจ้าพิสูจน์มาก่อนเถอะว่ามันโหดร้ายตรงไหน เธอพูดอวดดีและไม่เชื่อในสิ่งที่เขาเตือน องค์หญิงผู้บริสุทธิ์ที่หลงใหลในตัวมังกรหนุ่มตัวนั้น ความรักของเธอเบ่งบานและเชื่อว่ามังกรหนุ่มตัวนี้คือพรหมลิขิตของเธอ ไม่นานเธอก็เลือกที่จะเชื่อใจเขา โดยห่างเหินกับโจรหนุ่มโดยไม่รู้ตัว พวกเขาไม่ได้มีบทพูดและสนทนากันเหมือนแต่ก่อน เป็นแค่เพื่อนร่วมเดินทางเท่านั้น จนค่ำคืนหนึ่ง มังกรหนุ่มเอ่ยเชิญเธอไปงานสมบัติ องค์หญิงผู้งดงาม เชื่อใจและตัดสินใจไปกับเขา เธอไม่แม้แต่จะมองและบอกโจรผู้หวังดีที่คอยช่วยเหลือเธอมา เธอทิ้งโจรหนุ่มคนนั้นและหลับสนิทในที่พักกลางป่า และเดินทางในวันพรุ่งนี้ ดูนี่สิองค์หญิง ในหอคอยนั้น แม้จะสูงแต่กลับว่างเปล่า จริงๆแล้ว มันไม่มีแม้แต่สิ่งใดอยู่ในนี้เลย มันมีแค่สิ่งของสิ่งหนึ่งเท่านั้น มีเพียงแค่ราชวงศ์เท่านั้นที่จะเอาได้ ท่านเอามันมาให้ข้าได้หรือไม่ จากนั้นเราก็จะใช้มันช่วยเหลือผู้คนบนโลกใบนี้กัน เธอเชื่อคำพูดกบของมังกรหนุ่มสนิทใจ แล้วเดินไปหยิบอัญมณีสีมรกตให้เขา แต่แล้วความจริงก็ถูกเปิดเผย ทันทีที่เธอเข้าไปและยื่นมันมาให้เขา มังกรหนุ่มก็ผลักเธอเข้าไปในหอคอย แล้วขังเธอไว้ด้วยกรงที่เป็นกับดักของหอคอย มีเพียงแค่ปุ่มหน้าหอคอยเท่านั้นที่จะช่วยเธอได้ เธอตระหนักได้ว่ามังกรหนุ่มไม่เคยรักเธอเลยจริง เขาเพียงต้องการใช้เธอเป็นกุญแจในการเปิดผนึกสมบัติโบราณของมังกรเท่านั้น เพื่อนำพลังของเขากลับมาเท่านั้น ความรักของเขาเป็นเพียงกับดักที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้หลอกเธอเท่านั้น หัวใจขององค์หญิงผู้บริสุทธิ์แตกสลาย เธอหวังว่ามังกรหนุ่มจะมีความรู้สึกที่แท้จริงกับเธอ บาง บ้าง แม้เพียงเล็กน้อย แต่เขากลับหัวเราะเยาะเธอ เจ้าโง่เสียจริงองค์หญิง เสียงข้า เสียงของเขา เสียงของข้าเย็นชา เจ้าคิดจริงๆหรอ หรือว่ามังกรอย่างข้าจะรักมนุษย์ที่อ่อนแอเช่นเจ้า ต่อจากนี้เจ้าจะได้เห็นโลกที่แท้จริง อยากเห็นสงคราม ความตาย ความเจ็บปวด ความสูญสิ้น ทั้งอาณาจักรและพ่อแม่เจ้าจะต้องตาย นี่คือสิ่งที่ข้าไม่เคยเห็น และต่อจากนี้มันจะเป็นจริงแล้ว มังกรหนุ่มกลายร่างเป็นมังกรเกล็ดสีแดงเลือดตัวใหญ่ เขาได้รับพลังกลับคืนจนสามารถพ่น พ่นไฟทำลายป่าได้ เขาทิ้งท้ายคำพูดนั้นให้กับเธอ ก่อนจะกางปีกขนาดใหญ่และบินหนีเธอไปตลอดกาล ในวินาทีนั้น เธอรับรู้สิ่งที่ตัวเองมองข้ามไป องค์หญิงผู้มองหาโจรผู้หวังดีคนนั้น เขาคอยปกป้องเธอมาตลอด แต่เขากลับไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว เธอโดดเดี่ยวอยู่ในหอคอยที่มืดมิด เพียงแค่แสงจันทร์ที่สอดส่องลงมาในผืนป่า เธอร้องไห้และนึกถึงเขา โจรหนุ่มที่คอยอยู่ตรงนั้นเสมอ คอยเตือน คอยห้าม คอยดูแล แต่เธอไม่เคยมองเห็นเขา แม้ว่าสิ่งที่เขาทำมีค่าเพียงใด จนเมื่อเขาหายไป เธอจึงรู้ว่าเขามีความหมายกับเธอมากแค่ไหน เธอเข้าใจได้ว่าเขาไม่ได้จากไปเพราะโกรธเคือง แต่เพราะตระหนักแล้วว่าเธอไม่เคยเห็นค่าของเขา ไม่ว่าเขาจะทำมากเพียงใด องค์หญิงผู้บริสุทธิ์ถูกทิ้งไว้เพียงลำพัง ทั้ง ทั้งจาก จากมังกรที่เธอรัก และหักหลังเธอ จากโจรที่เคยเป็นเพื่อนเพียงหนึ่งเดียวของเธอ ก็หายไป จบบริบูรณ์แล้วค่ะ ก็ข้อคิดจากเรื่องนี้นะคะ ก็คือเรื่องนี้เนี่ยสอนให้รู้ว่าการมองโลกในแง่ดีก็ไม่ใช่ทุกสิ่งเสมอไปค่ะ ทุกอย่างบนโลกใบนี้เนี่ยก็ต้องมีสิ่งที่ดีแล้วก็เลวร้าย ทั้งความงดงามแล้วก็มืดมิด แม้เราอาจจะไม่ได้เห็นทุกมุมของโลก แต่ก็อยากอยากให้คิดแต่สิ่งดีๆเสมอไป บางทีความงามจากภายนอกก็อาจจะไม่ใช่ตัวตัดสิน และการเชื่อถือ ที่เพิ่งพบเห็นกัน อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง